สายัณห์เล็ก ส.สละชีพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ส.สละชีพครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็ชูทรัพย์
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
25ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
161ครับ
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
54ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ มีทุกลูกอะครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ
พลอยรุ่งเพชร
พลอยรุ่งเพชรเคยเจอกันไหม
ยังครับยัง
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ปะ
ก็ฝีมือครับจุกจิก
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เบียดไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยตามสไตล์เราเนาะ
ครับผม
อย่างไฟต์ล่าสุดเราต่อยไว้ที่ไหนวันนั้น
ช่องเจ็ดครับ
เป็นไง
แพ้ครับ
แพ้ใครมา
เพชรบ้านไร่ครับ
เป็นไงวันนั้นแพ้เวทเท่าไหร่
110ครับ
110แล้ววันนี้เวท
108ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักอะไรไหม
ก็ไม่ครับ
อย่างไฟต์นี้มาคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็คุมมาประมาณ4 กิโลครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ100กว่าไฟต์ครับ
100 กว่าไฟต์นะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
หนองคายครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากชาวหนองคายครับวันนี้จะเอาชัยชนะกลับหนองคายครับผม
ต้องเกิดให้ได้นะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชาย
ครับผม